สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาท่องโลกภาษาไทยไปกับครูแนนอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปหลายอาทิตย์ วันนี้นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าเราเรียนกันเรื่องอะไร อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือคำที่ใช้ทอมณโฑ ตัวรึ ตัวรือ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ตัวทอนางมณโฑ ตัวรึและตัวรือ มีการอ่านออกเสียงยังไง และนำไปใช้ยังไงนะคะ ผังการใช้คำตัวทอมณโฑ ตัวรึและตัวรือนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ ก็คือคำที่ใช้ทอมณโฑ แล้วก็คำที่ใช้ตัวรึและก็ตัวรือนะคะคำที่ใช้ทอมณโฑนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 เสียงค่ะ นั่นก็คือ 1 ทอมณโฑออกเสียงดอ และก็ทอมณโฑออกเสียงทอค่ะ ต่อมานะคะก็คือคำที่ใช้ตัวรึและก็ตัวรือนะคะ ตัวรึนะคะจะแบ่งออกเป็น 3 เสียงค่ะ นั่นก็คือรึออกเสียงรึ รึออกเสียงริ แล้วก็รึออกเสียงรือค่ะ ต่อมานะคะ ตัวรือนะคะก็คือจะใช้อ่านออกเสียงว่าตัวรือเลยค่ะ จากภาพที่เห็นนะคะ นั่นคือตัวอะไรนักเรียนเคยเห็นไหมคะ นักเรียนน่าจะเคยเห็นนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวทอมณโฑนะคะ เป็นพยัญชนะตัวที่ 17 ในพยัญชนะไทย 44 ตัวนะคะ เราอ่านว่าทอมณโฑค่ะคำที่ใช้ทอมณโฑนะคะ ก็คือเมื่อเวลาเราเขียนเป็นพยัญชนะต้นนะคะ สามารถอ่านออกได้ 2 เสียงค่ะ นั่นก็คือทอมณโฑอ่านออกเสียงดอ แล้วก็ทอมณโฑอ่านออกเสียงทอนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทอมณโฑออกเสียงดอนะคะ บัณฑิต อ่านว่าบัณฑิตนะคะ มณฑปอ่านว่ามณฑป บัณฑุอ่านว่าบัณฑุนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวทอมณโฑจะออกเสียงดอค่ะ เรามาดูทอมณโฑอ่านออกเสียงทอกันบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มณโฑอ่านว่ามณโฑ มณฑลอ่านว่ามณฑล มณฑาอ่านว่ามณฑา นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าทอมณโฑนะคะ จะอ่านออกเสียงทอ ซึ่งจะแตกต่างกับเมื่อกี้นะคะ ที่ทอมณโฑออกเสียงดอค่ะ เรามาอ่านออกเสียงบทร้อยกรองกันบ้างนะคะ ก็คือทอมณโฑออกเสียงดอค่ะ บัณฑิตขึ้นมณฑป เสียงกระทบ กลองบันเดาะ บัณฑุเหลืองอ่อนเหมาะ เสียงไพเราะ ออกเสียงดอ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าทอมณโฑออกเสียงดอไม่ว่าจะเป็นบัณฑิต มณฑป บันเดาะ หรือว่าบัณฑุนะคะ จากภาพนะคะคำนี้อ่านว่าบัณฑิตนะคะ หมายถึงผู้มีปัญญา ผู้ทรงความรู้หรือนักปราชญ์ค่ะ คำที่สองนะคะ อ่านว่ามณฑปนะคะมณฑปหมายถึงเรือนยอดขนาดใหญ่ มีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ภาพที่3นะคะก็คือกลองบันเดาะนะคะ อ่านว่าบันเดาะนะคะ ก็คือกลองสองหน้าขนาดเล็กชนิดหนึ่ง มีหลักอยู่ตอนบน ผูกตุ้มหลักห้อยลงอยู่หน้ากลองนะคะ ภาพสุดท้ายนะคะคือภาพบัณฑุนะคะ บัณฑุนี่หมายถึงว่า เหลืองอ่อน ขาวเหลืองหรือซีด ต่อมาเรามาดูบทร้อยกลองที่ทอมณโฑออกเสียงทอกันบ้างนะคะ มณโฑและมณฑลทอเล่นกล ออกเสียงทอ มนทา กุนทีหม้อ ทัณฑสถาน และจันทาน ไม่ว่าจะเป็นมณโฑ มณฑล มนทา กุนที ทัณฑสถาน หรือว่าจันทานนะคะ อ่านออกเสียงทอมณโฑออกเสียงทอค่ะ รูปนี้นะคะเป็นรูปของนางมณโฑนะคะ อ่านออกเสียงว่ามณโฑค่ะ หมายความว่ามเหสีของทศกัณฐ์หรือแม่ของนางสีดานั่นเองค่ะ ในเรื่องรามเกียรติ์ รูปภาพนี้นะคะอ่านว่ามณฑล มณฑลแปลว่า เขต บริเวณ การปกครองหลายๆ จังหวัดรวมกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มณฑลหยูหนาน มณฑลเสฉวนในประเทศจีนนั่นเองค่ะ รูปต่อมานะคะเป็นรูปดอกไม้สีเหลือง นั่นก็คือดอกมณฑา อ่านว่ามณฑา แปลว่า ชื่อไม้พุ่มชนิดหนึ่ง ดอกสีเหลืองนวลมีกลิ่นหอมค่ะ รูปนี้นะคะคือรูปกุนที กุนทีนะคะ หมายถึงหม้อนั่นเอง ซึ่งเป็นหม้อโบราณที่ปั้นจากดินเผานะคะ หรือเราจะเรียกว่าคนที หม้อน้ำหรือเต้าน้ำก็ได้ค่ะ รูปนี้นะคะเป็นรูปทัณฑสถาน อีกครั้งค่ะ ทัณฑสถาน แปลว่า ที่คุมขัง เรือนจำ หรือคุก ซึ่งเราจะได้ยินบ่อยๆในข่าวนะคะ รูปนี้นะคะก็คือรูปจันทาน ออกเสียงว่าจันทานนะคะ ก็คือคนอินเดียที่มีพ่อแม่ต่างวรรณะกันนะคะ เราจะเรียกว่าวรรณะจันทาน หรืออีกความหมายหนึ่งคือคำว่าต่ำช้านั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการเรียนรู้เรื่องคำที่ใช้ทอมณโฑซึ่งเราสามารถอ่านออกเสียงได้2เสียงค่ะ นั่นก็คือทอมณโฑออกเสียงดอและทอมณโฑออกเสียงทอนะคะ มายกตัวอย่างเช่นทอมณโฑออกเสียงดอ ก็คือมีคำว่าบัณฑิตนะคะ บันดุนะคะ มนดบนะคะ หรือว่าบันเดาะค่ะ แล้วก็มาดูตัวอย่างคำที่ใช้ทอมณโฑออกเสียงทอนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มนโท มนทา มนทน เป็นต้นค่ะ นี่ก็จะเป็นการเรียนรู้เรื่องคำที่ใช้ทอมณโฑทั้งหมดนะคะ คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนทำ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ หลังจากเรียนรู้ในวิดีโอนี้เสร็จให้นักเรียนกลับไปทบทวน แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในใบงานที่ 1 คำที่ใช้ทอมณโฑ คุณครูทำตัวอย่างให้เรียนดูแล้ว เรียนทำในสมุดให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Bass in your face.